สวัสดีครับวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้นะครับทุยกลางนะ ไว้จอน ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนตัดผมนะหลับตาครับก็ฉีดครับ ศีรษะลูกค้าไล่โควิดนะ ฉีดเลย ครับถอดแว่นตาออกก่อน ครับช่างก็จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากจะให้ตัดออกสักครึ่งเดียวก็พอ นะครับจะไม่ไม่อยากจะคว้านหูแล้ว แบ่งผมครับ หน้าหูหลังหู หวีลงมาตกศูนย์องศา แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง ข้างหน้า ข้างหน้าลูกค้าไปแอบตัดผมเองนะ ก็มันจะกระหล่อมกระแหลมนะครับแล้วก็ตัดพอดีคิ้วเลยแล้วกัน กรีดลงมานะครับ กรีดลงมา หวีนะครับข้ามหูมา กด กลางใบหูแล้วก็ตัดเลยซิกแซก ไม่มีหูก็ไม่ต้องกดด้านหลังใบหู นะครับ เสร็จแล้ว เราจะตัดนะครับสร้างแพทเทิร์นหาฐานก่อนนะ ง่ายๆครับ แบ่งมา รูปตัว เอ ครับ ยกขึ้นมาเลยตั้งฉาก ตัดเลย ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ลงมาเลย ตัดอะไร point cutting นะครับตั้งแต่ติ่งหูนะครับ สั้นขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นไปสัก เซตหนึ่งก่อน วันนี้ผมจะส่ง ตัด point เลย ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ตัดถึงติ่งหู ชั้นที่สี่นะครับยกสี่สิบห้าองศา ชั้นที่ห้า ยกสี่สิบห้าองศาตัดแซก ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ตัดเลย บีมากลางใบหูตัดสับแซก เป็นรูปตัวอะไร เป็นรูปตัวยู มันถึงจะทุยกลางได้นะเห็นไหม เห็นความทุยไหม ทุยกลาง แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ กรีดไปเลย กลางใบหูตัดลงมา กลางใบหู ชั้นที่หนึ่ง คีบผมสี่ห้าองศาแล้วตัดสับแทรก ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม นะครับแล้วก็หวี หวีมาข้างหน้านะครับแล้วก็ตัดเลย ตัดพอดีคิ้วอ่ะ ตัดไปเลย ด้านหลังกรีดมา หวีคีบมาสี่ห้าองศา กดให้จมแล้วก็ตัด เหตุผลที่กดให้จมเพราะอะไร ถ้าเราไม่กดมันจะฐานจะหายในบริเวณเนี้ย เราต้องกดเพื่อให้มันยาวหน่อย พอมันเด้งออกมามันจะยาวหน่อยเห็นไหม เห็นไหม มันจะยาวหน่อยมันจะไม่สั้นนะ ดึงมาสี่ห้าองศาแล้วตัด ดึงมากลางใบหูนะ ตัดเลย เอาใบหูแล้วก็ตัด เงยหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ ยกขึ้นมาครับ เลยสี่นิ้วก็ตัด เลยสี่นิ้วก็ตัด แสกกลาง เลยสี่นิ้วก็ตัด ยกสูงหน่อยบริเวณไหน บริเวณ ยกสูงหน่อย มันอยู่บริเวณจุดทุยเราต้องยกสูงๆมา หวีกลับ ผมมองนี่นะครับ หวีผมมันด้านข้างนิดนึง โค้งนิ้วนะครับตามรูปศีรษะ ไปข้างไหนครับข้างนี้ป่ะ เราถอดแมสเราก่อนแป๊บนึง เอาแมสก่อนให้หน่อย เอาไปเลย ให้ลูกค้านะครับถอดแมสออกแป๊บหนึ่งนะเพราะเราจะเราจะลากผมนะครับจากหลังใบหู มาตรวจสอบนะว่ามันมีผมเหลือไหม มันเหลือก็ต่อยพ้อยออก ครับพ้อยออก หนาอยู่อะไร half scissor ออกนิดนึง ตรงนี้หนาหนาก็ half ออก ค่อยๆตรวจนะ อืมครับ นี่ก็ตัด พอยออก ตรงนี้อะไรหนาก็อะไรสับแซก ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สาม หนา เอาวอลลุ่มมันออกหน่อยนะตรงนี้ หนา พอย อ่ะ ถอยๆหนา สับแซก ตัดพอยคัตติ้ง นี่ยาวก็พอยออก ตัวนี้หนาก็รีบคัตติ้งออก ค่อยๆทำเอาวอลลุ่มมันออกนะมันหนา หวีลงมา หวีลากมา ใช้หวีด้านถีลากออกมาเลย มันหนาฮับออก ฮับที่เสื้อออกนะ เอาที่เสื้อออก แล้วก็อะไร ฮับ scissor ออก ตรวจดูจอซ้ายขวาเท่ากันไหม ค่อยๆเล็มออก ข้างหน้าพอดีนะครับ
ได้แล้ว
สั้นกว่านี้ผมว่ามันจะเดือไป
ค่ะใช่
<laughs> ก็เลยเอายาวๆให้ก่อนให้เลือกก่อน
ค่ะ
ดึงดูนะครับดึงดูดึงดูนะครับหนึ่งดึงดูจุดจรซ้ายขวาเท่าซ้ายขวาเท่ากันไหมสองนับเหนือไปหู หรือตรงหลังไปหูก็ได้ดึงดูเท่ากันไหมดึง ดึงเช็คดูนะ นะครับ ครบหมดแล้วครับ นี่ผมย้อนผมย้อนก็ตัดออก เพราะว่าแต่งออก มันงอตรงเนี้ย มันงอ ตัดออก ตัดให้มันเบาๆ แล้วก็อะไรมันผิว เบาผิว หลังใบหูตรงนี้ก็จับเลย แม็กซิเซอร์ ให้มันต่อเนื่องกันนะ ต่อเนื่องกันนะ สวยแล้วก็เลิก เดี๋ยวเราจะไดกันแล้ว ตรงนี้หนา ยาว
พอจะปล่อยเลยไม่ต้องทำอะไร
อะไรนะครับ
<laughs> บอกธรรมดาก็ปล่อยเลย
ครับมันก็ต้องปล่อยได้ครับเพราะว่าเราตัดถ้าเราตัดสวยแล้วเราปล่อยได้เลยนะครับ
ค่ะปล่อยเลย ต้องทำ
ไม่ไดก็สวยตรงนี้
ค่ะ ไม่เคยได้เลย
ครับ
ใส่อะไรนิดหน่อยพอ
ครับใส่แว็กใส่มูสนิดหน่อยนะ
ค่ะแค่ให้ผมมันดูเงาเงา
ครับ ครับ จับสโตรคัทนิดหน่อย ตรงไหนที่มีความหนาสโตรคัทเลย นิดเดียว
แต่ว่าเบอร์นี้จะติดต่อยากนิดนึงถ้าลูกค้าอยาก
เป๋เลยนะครับ ส่งความรู้สึกไปที่ปลายจรนะ ว่าจรซ้ายขวาเท่ากันไหม ถ้ามันยาวหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วก็เล็มออก นิดนึงนะ ข้างหลังพวกลูกผมพวกเนี้ยเดี๋ยวปัตเตอร์เลียนมาสอยออกเลย ก้มหัวลงนิดนึงครับแล้วก็ ลูกผมใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ลากออกเลย เก็บเก็บรายละเอียดนะ
อ๋ออ๋อค่ะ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  ค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ผมเห็นมันหนาไปหน่อย ห้ามซิเซอร์ออกหน่อยนะครับกรีดๆตรงนี้นึง มันดูหนาทึบไป ไม่ถูกใจช่างก็ยังไม่ปล่อยลูกค้าจะกลับบ้าน ครับ ค่านี้ถือว่าลงตัวแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบคุณอะไรครับ
นุช
อะไรนะ
นุช
คุณนุช ลาดปลาเค้า ที่เป็นนางแบบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วย ก็ขอให้คุณลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนกินนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า อายุวันโนสุขังพลัง เฮงเฮงรวยรวย ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆรวยอยู่แล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปผมใส่แว็กได้ไหม
ได้
นิดหน่อยนะ ก็ใส่แว็กให้ลูกค้านิดหน่อยนะ เม็ดถั่วเขียว ขย้ำยุ่งๆไปได้นะ ขย้ำไปเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยวก็ชอบหวานนะ ไม่ชอบหวานก็ชอบกลมกล่อม ยุ่งๆหน่อยก็ได้ ให้มีเนื้อเหมือนมีเนื้อผมเยอะ นี่ ให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเป็นไปใดเอาเป็นเอาตายมากนะ ใดแค่ได้รูปได้ทรง ก็พอ
ฝั่งนี้ทางนี้ลืมไป
เอาฝั่งไหน
ฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้
<laughs> มันมองกระจกแล้วมองคนละฝั่ง
ฝั่งไหนก็ได้ ได้หมดอ่ะ
ตัดเท่ากันหมดอยู่แล้ว
มันได้หมดอ่ะ
อ่า
จะเปียซ้ายเปียขวาสเปรย์ได้ไหม
นิดนึง
สเปรย์เงานิดหน่อยนะ
ค่ะ
ดูกระจกก่อน
ตรงนี้เบาๆได้
นะ
อันเนี้ยอยากให้มันดูตั้งๆขึ้นมา
ครับ อ่ะ
ให้เบา
อ่ะหลับตาไว้หลับตาไว้
ๆอ่า
หลับตาไว้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ปีไปเลยนะข้างหน้า
จ้ะแค่นี้แหละ